สวัสดีครับ พบกันในวัน เสาร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์อีกแวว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  <laughs> ให้ถามหาน้องวาสนาที่ปลูกไว้ริมทาง เพื่อเป็นอาหารสำหรับสาธารณชนทั่วไปที่ต้องการอยากจะทานมะรุม เห็นเขาแก่แบบนี้ก็มาเก็บได้เลย แต่ขอว่าหอยหมาหาไม้สอยอย่างผมนี่ นี่ จะได้ไม่เสียของถ้าท่านดึงกิ่งลงมาบางทีเก็บได้ฝักสองฝัก ไอ้ฝักที่ยังเล็กหรือดอกที่ยังออกก็จะเสียไปด้วยนะครับ ขอไว้ว่าให้หาไม้มาสอยอย่างผมนี่ก็ซื้อได้ทั่วไปตามร้านขายไม้ไผ่ทั่วไปอันละสามสิบสี่สิบบาท ยาวสักสี่เมตรแบบผมนี่ก็พอแล้วตรงปลายก็ทำเป็นง่าม นะครับ จะให้ดู ต้นนี้ก็ปลูกไว้ประมาณ ห้าหกปี นี่ทางเทศบาลเขามาตัดไป มันก็แตกขึ้นมาใหม่ มะรุมนี่ยิ่งตัดเขาก็ยิ่งโตยิ่งงามไม่มีคำว่าตาย นะครับ เห็นว่าออกมากมายก่ายกอง ก็เริ่มมาเจอ <laughs> มีหลายรุ่นอย่างที่บอกเนี่ยเห็นไหมรุ่น รุ่นเหลนรุ่นหลานรุ่นเยาวชน รุ่นวัยรุ่นหนุ่มสาว หรือรุ่นกลางคนรุ่นผู้สูงอายุมีหมด ก็จะออกทยอยออกมาให้เราเก็บ เราก็กินได้ตลอดปีตลอดไปนะครับ มีที่ก็หามะรุมมาปลูกแบบผมนะครับ หรือไม่มีที่ก็หาปลูกตามเส้นทางสาธารณะ ครับตรงไหนถ้ามีที่ว่างก็ปลูกได้เขาอนุญาตให้ปลูกก็ปลูกเลย ถือว่าเป็นอาหารให้กับส่วนรวมนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวจะซอย <laughs> ต้องกลับไปแปรรูปอีกโอเคครับเพื่อนๆครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ